สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถเก๋งมือสองนะครับ และวันนี้จะพามาชม Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ใช้งานมาเพียงแค่แสนกว่าโลเท่านั้น ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า Mid นะฮะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะฮะด้านหน้า สีสันตัวรถด้านข้างลองชมนะฮะ ไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้มเหลี่ยมสันคมขึ้นคมชัดแบบนี้เลยนะฮะไฟเลี้ยวฝังในกระจกมองหลังมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะครับ เป็นฟิล์มแบบ สาม เอ็ม เลยนะฮะ เป็นฟิล์มยี่ห้อ สาม เอ็ม นะตากแดดไม่ต้องห่วงนะครับ ภายในไม่ร้อนอย่างแน่นอน ตัวนี้ฮะได้เป็นล้อแม็กนะครับ ไม่ใช่ล้อกระทะนะตัว หนึ่งจุดห้า มิตร มาพร้อมกับแม็กนะขอบ สิบห้า ยางนี่เป็น หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ นะแม็กสภาพสวยๆ สีเทาแบบนี้ ไม่มีรอยถลอกช้ำเลยนะฮะ ยางเนี่ยปี ยี่สิบสาม ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะฮะ เป็นยางดันลอปนะฮะตัว อี ซี สามร้อย นั่นเองนะครับ ยาง N S F นะฮะตัว อี ซี สามร้อย ยางดีเลยนะครับ เอาไปใช้กันต่อได้อีกยาวๆ ผมดูสภาพดอกยางแล้วนี่ยังเหลือให้ใช้อีกเยอะเลยนะฮะ ยังไม่ถึงตัวสะพานยางเลยนะฮะ นี่ร่องยังลึกๆอยู่นะครับ อ่ายางยังดีครับ เอาไปใช้ได้อีกยาวแน่นอนนะฮะ ดูเหลี่ยมสันคมข้างตัวรถนะครับ สวยแบบนี้เลย สีบรอนซ์เงินนะครับ ไม่มีรอยสะเก็ดหินนะ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะ รถนี่รับประกันนะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนัก หรือว่าไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะ อ่าผมดูจากสีท้ายนี่อาจจะมีการเก็บงานมานะ อาจจะมีการเก็บงานตัวกันชนด้านท้ายมาแล้วนะ ตัวนี้อ่ะรีวิวกันก็ให้เห็นกันแบบนี้ไปเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูข้างนู้นอีกทีนะ เพราะว่าตรงเนี้ยค่อนข้างชิดนะฮะชิดมาก แล้วมาตรงเนี้ยมันจะห่างนะฮะ แล้วผมมองดูจากสีเนี่ย อ่ะสองชิ้นเนี่ยมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในกล้องไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่ผมมองด้วยตาเปล่าตรงนี้ผมเห็นสีแตกต่างกัน ก็ยอมรับไปตรงๆนะฮะว่ากันชนท้ายอาจจะมีการทำสีแล้ว เก็บงานมาแล้วนะครับ อ่ะแต่ไม่ใช่การชนหนักอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะฮะตัวถังเนี่ย ยังไม่ถึงแน่นอนนะฮะถ้ามีการทำสีก็แค่ตัวกันชนท้าย อาจจะทำสีเพื่อเก็บรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะครับ อ่าก็ต้องบอกกันตรงๆนะฮะเพราะว่าในภาพมันเห็นชัดเจนนะฮะ สีมันแตกต่างแล้วก็รอยความชิดตรงนี้นะฮะชิดมาก ตรงนี้ชิดมาก นะช่องลีฟรถมือสองก็ต้องรีวิวกันแบบนี้แหละครับ ไม่โกหกแน่นอนเดี๋ยวมันเสียชื่อเสียงเพชรยนต์เนาะเพชรยนต์เราสร้างชื่อเสียงมา ยี่สิบห้า ปี จะเอารถคันเดียวมาทำให้เสียชื่อก็ไม่ได้นะ อ่ะร่องตรงนี้มันจะห่างหน่อยนะครับ ผมรีวิว Vios มาหลายคันละ ไม่เคยเจอแบบนี้อ่ะอันนี้มันแปลกๆ ก็สันนิษฐานนะครับ ว่ากันชนหลังน่าจะมีการถอดไปทำสีนะครับ มีการถอดไปทำสีมา อ่ะมาดูล้อแม็กนะฮะแม็กสภาพสวยเลยนะฮะสภาพสวยๆเลย รอยถลอกมีบ้างเล็กน้อยนะฮะลองสังเกตดูนะครับ มีเล็กๆน้อยๆผมดูด้วยตาเปล่าผมเห็นอยู่นะครับ ยังไม่ชี้ให้ดูนะ ดูล้อหลังนี่จะให้เป็นดิสเบรกนะครับถ้าคุณไปซื้อยาริส คุณจะได้เป็นดรัมเบรกนะครับยันตัวท็อปก็ยังได้เป็นดรัมอยู่แต่ Vios นี่ให้เป็นดิสเบรก เครื่องยนต์ให้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับอัตราสิ้นเปลืองก็ สิบหก กิโลลิตรทำได้แน่นอนนะฮะปั้นดีๆ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลลิตรทำได้นะอ่ะผมชี้ให้ดูนะฮะแม็ก เดี๋ยวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูก่อนอาจจะมีการเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะครับรอยถลอกตรงนี้ นะครับเล็กๆน้อยๆนะก็ว่าไปตามสภาพนะครับอันนี้ แต่ตัวถังนะฮะเดี๋ยวลองเปิดประตูดู ประตูเนี่ยต้องไม่เคยถอดอย่างแน่นอนนะครับ นะอะดูแผ่นเพลทก่อนเลยนะครับตรงนี้ นะแผ่นเพลทเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แท้นะฮะ เดือนมิถุนายนนะครับ เครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ นะครับเครื่องเนี่ยตรงกันในเล่มอย่างแน่นอนรถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ นี่น็อตนะฮะตรงนี้ น็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะสีน็อตตรงนี้นะฮะ สีเดิมๆน็อตไม่เคยโดนกุญแจ อ่ะตัวเนี้ยโครงสร้างด้านข้างรับประกันได้นอนได้อย่างแน่นอนนะฮะว่าไม่เคยมีการชนหนักทางด้านข้างนะครับผมดูจากสีประตูแล้วเนี่ยสีไม่เพี้ยนนะฮะ สีประตูแก้มหลังด้านด้านซ้ายด้านขวาสีไม่เพี้ยนนะฮะทั้งคันเนี่ยเท่าที่เห็นคือกันชนหลังเท่านั้น นะฮะสีมีเพี้ยนนิดนึงนะครับ แต่สีด้านข้างนี่สีแท้เดิมนะฮะกันชนหน้าแท้เดิมนะฮะเนี่ยถ้าเป็นของไม่เคยถอดไม่เคยทำเนี่ยมันจะสนิทแบบนี้เลยครับแล้วสีมันจะสีเดียวกันโทนเดียวกันแบบนี้เลย นะฮะโทนสีเดียวกัน แล้วร่องมันจะเสมอกันแบบนี้เลยนะฮะไม่ชิดไม่ห่างจนเกินไปนะครับ ไฟหน้านี่สวยใสไม่แตกไม่ร้าวนะไฟหน้านี่คือส่วนสำคัญของรถเลยนะฮะมันคือดวงตาของรถถ้ามันเหลืองนะหรือว่ามันขุ่นมันร้าวเนี่ยความสวยของรถเนี่ยหมดไปเลยนะครับ นี่คือส่วนสำคัญของรถเลยสองข้างเลยนะฮะเหมือนกันไม่แตกไม่ร้าวนะและอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้รถสวยก็คือในส่วนของที่เป็นโครเมียมนะชิ้นส่วนใดก็ตามนะฮะถ้าเป็นโครเมียมมันต้องเงา ถ้าขึ้นเป็นคราบขี้เกลือเนี่ยมันก็หมดสวยนะแต่ตรงนี้โลโก้ยังเงาเงาอยู่เดี๋ยวตรงนี้ทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับอ่ะโฟกัสชัดๆหน่อย อ่ะโครเมียมยังเงานะฮะกันชนหน้าสภาพสีสวยนะฮะครีบช่องลมตรงนี้ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะสภาพสวยเลยกันชนแน่นๆเลยนะฮะ แน่นๆเลยไม่โยกไม่อะไรเลยนะฮะ สภาพสวยนะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมแน่นอนเดี๋ยวมาเปิดให้ดูท้ายคลิปแล้วกันฝากระโปรงหน้าพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับค่อยดูทีหลังหลังคานี่ไม่ใช่สีปูดนะฮะที่เห็นนูนๆแบบนี้คือดีไซน์ของ Toyota เขาทำมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเพื่อเพิ่ม Aerodynamic ในการขับขี่ นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้สักนิดนึงนะครับให้ดูว่าหัวน็อตเนี่ยเดิมนะฮะ อ่าขอโฟกัสหน่อยนะครับอ่าหัวน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้ นะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะน็อตไม่เคยถอด ชัดๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันนะครับ ค่อยๆไล่ดูนะฮะจากประตูก่อนเลย ฝั่งคนขับนะ เป็นฝั่งที่ใช้งานบ่อยที่สุด แต่ไม่มีรอยถลอกให้เห็นเลยนะครับ สภาพยังเนียนๆสวยๆเลยนะครับ รอยถลอกรอยขีดข่วนไม่มีนะครับ ในฝั่งของคนขับเนาะเดี๋ยวฝั่งอื่นค่อยว่ากันนะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะฮะ อ่ะขอปิดวิทยุก่อนนะฮะเสียงจะได้ไม่รบกวน ดูช่องแอร์นะฮะ คีบแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะสภาพสวยอย่างนี้เลย นะตรงนี้ไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนเนาะสภาพตรงนี้สวยๆคอนโซลหน้านะฮะสวยๆเลยนะครับ ไม่มีการวางของให้เกิดรอยถลอกนะคอนโซลหน้าสวยจริงๆนะครับใช้ได้เสา A เนียนกริบนะฮะใช้ได้เลยเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เสา A สวย รอยถลอกรอยเลอะไม่มี ต้องโฟกัสหน่อยนะครับอ่า สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับจอตรงกลางเนี่ยเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความชัดนี่ถือว่าใช้ได้นะครับมีเส้นกะระยะมาให้ ความชัดเนี่ยชัดเพียงพอในการถอยหลังนะฮะ เพื่อมองด้านหลังเนี่ยเพียงพอเลย นะครับ ช่องแอร์ตรงกลางไม่มีแตกหักนะครับคีบไม่มีล้มนะขยับไปพร้อมกันหมดทุกซี่นะฮะเนี่ย อ่าคีบทุกคีบขยับไปพร้อมกันหมดนะฮะไม่มีแท่งไหนแตกแถวนะครับ แอร์ตรงกลางนี่ฮะ แอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วปรับอุณหภูมิปรับแรงลมตรงนี้ใช้งานได้อย่างปกตินะฮะเกียร์นี่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะตรงนี้ช่อง power outlet มีมาให้นะครับแล้วก็ใช้งานได้นะ มีไฟออกนะครับ อ่ะ หัวเกียร์สภาพสวยๆแบบนี้นะฮะนี่เงาๆเลยนะครับ อ่าสภาพไม่มีรอยถลอกขีดข่วนเนาะสภาพแบบนี้เลย เป็น ซี วี ที นะฮะเกียร์ออโต้ดีไซน์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับตำแหน่งเกียร์อาจจะต่ำนิดนึงนะครับเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆมันก็ชินนะฮะนะฮะเบาะนี่ไม่มีขาดนะครับสภาพเบาะไม่มีย้วย นะ ปีกเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับตะคงตะเข็บนี่เดินสวยเลยไม่มีหลุดลุ่ยนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ แต่สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่า ยังใหม่ๆนะฮะภายในยังสวยใสใหม่ๆนะฮะโครงสร้างตัวรถตรงนี้นะฮะไม่ต้องแกะดูกันอีกแล้วนะครับทุกคันที่เพชรยนต์นะฮะเม็ดอาร์คจะต้องสวยอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะลองดูด้านหลังกันบ้างนะครับอ่ะเบาะแถวหลังนะฮะ นี่สภาพเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับตะเข็บไม่มีหลุด นะฮะฟองน้ำนี่ไม่มีย้วยแน่นๆตึงๆแบบนี้นะฮะ แผงประตูฝั่งนี้นะฮะสวยๆนะครับนี่สภาพไม่มีถลอก สวยใสแบบนี้เลยนะฮะเนียนๆกริบๆเลยนะครับ อ่ะลำโพงลำโพงมีมาให้นะฮะอุปกรณ์พื้นฐาน ฟังก์ชันพื้นฐานครบครับคันนี้ ไฟท้ายสวยใสไม่มีแตกร้าวนะฮะซูมให้ดูใกล้ๆกันได้เลยนะฮะไฟแท้ไฟเดิมจากโตโยต้าแน่นอนนะฮะจะเปิดให้ดูยี่ห้อนะฮะของแท้ของเดิมต้องเป็น โกอิโตะนะฮะหรือไม่ก็เป็นสแตนลีย์สองยี่ห้อนี้เท่านั้นสำหรับโตโยต้านะครับ อ่ามาดูด้านข้างตัวนี้นะฮะ ประตูฝั่งนี้นะครับ สวยไหมครับ ประตูฝั่งนี้สวยหรือไม่นะฮะลองดู สีดำเงางามแบบนี้นะครับ รอยถลอกมีไหมมีครับ ฝั่งนี้นะฮะฝั่งหลังด้านซ้ายมีรอยถลอกนิดนึงนะฮะตามสภาพนะครับรถอายุ ห้า ปี ฝั่งนี้อาจจะใช้งานเยอะหน่อยนะครับ ขึ้นลงบ่อยก็มีบ้างนะครับเป็นรอยถลอก ไม่มีผลต่อการใช้งานฮะแต่ความสวยก็ลดลงไปนิดนึงนะครับอ่ะเราหารถใช้งานเนาะ Vios แน่นอนอยู่แล้ว เน้นใช้งานอึดถึกทนนะครับอ่าความสวยก็เป็นเรื่องรองนะครับสำหรับคนที่ซื้อ Vios ไปใช้ เน้นเครื่องดีตัวรถดีนะครับ ไม่ได้เน้นดีไซน์ที่สวยงามอะไรมากนัก อันนี้มีรอยนิดหน่อยนะครับ จากการใช้งานให้เห็นกันจริงๆนะฮะรถสภาพแบบนี้นะฮะรถ ห้า ปีเห็นไหมรถราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน คุณก็สามารถได้รถสภาพดีๆไปใช้งานได้นะครับอ่ะดูคอนโซลคอนโซลช่ององค์ช่องแอร์นะครับ สภาพนี่อย่างที่บรรยายไปแล้วฮะเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยนะครับแอร์ไม่มีแตกหัก body ด้านหน้า ด้านหลังด้านข้าง มองจากภายนอกนี่สวยหมดนะครับ คือคันนี้ขับบนถนนนี่คือดูสวยเลยนะครับแล้วไม่ใช่ว่าสวยแค่ภายนอกนะฮะภายในก็ให้เห็นกันไปแล้วนะครับ ภายในก็สวยเช่นกัน เดี๋ยวผมเปิดท้ายรถให้ดูครับ จะได้เห็นโครงสร้างนะฮะตัวถังของตัวรถนะฮะอ่ะดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับพื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะครับ มีพรมมาให้ทั้งด้านข้างด้านล่างนะฮะพรมมีครบหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวแถมยางรองให้นะฮะเดี๋ยวแถมแผ่นยางอ่ะถาดรองอ่ะเดี๋ยวเราแถมให้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาตรงนี้ขอให้มาซื้อกับผมก็แล้วกันนะครับ อะไรสำคัญสำคัญผมแถมให้หมดนะฮะสายพ่วงแบตอะไรเดี๋ยวมีให้หมดนะครับ อุปกรณ์สำคัญ นี่ที่ชี้อยู่นี่คือเม็ดอาร์คนะอ่ะเม็ดอาร์คสภาพเดิม แปลว่าอะไร แปลว่าตรงนี้ยังไม่เคยโดนชนนั่นเองนะครับ โครงสร้างยังเป็นเหมือนเดิม ฝากระโปรงท้ายไม่เคยถอดนะฮะสภาพน็อตแบบนี้บ่งบอกได้ว่าฝากระโปรงท้ายสภาพเดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์คยังมีให้เห็นชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับซีลกาวนะฮะของแท้เดิมโรงงานจากโตโยต้านะฮะทั้งฝากระโปรงเลยคือซีลกาวเดิมๆแท้ๆนะครับอ่าทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ซีลกาวแท้นะน็อตข้างนี้ก็ต้องไม่เคยถอดเช่นกันนะฮะถ้าข้างซ้ายไม่เคยถอดข้างขวาก็ต้องไม่เคยถอดเหมือนกันพอเวลาจะถอดเอาออกเนี่ยมันต้องถอดทั้งสองข้างอยู่แล้วนะครับอ่ะเม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆนะตรงนี้ฝากระโปรงแท้เดิมสบายใจได้ไม่ต้องห่วงนะมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับตรงแก้มด้านขวาอ่ะแบบนี้ผมชี้ให้เห็นเลยนะเม็ดอาร์คเดิมนะสภาพเดิมแท้เดิมไม่เคยโดนชนนะฮะอ่ะแล้วที่บอกไว้ว่าจะให้ดูยี่ห้อไฟนะฮะไฟนี่ฮะสแตนลีย์ฮะอันนี้ให้เป็นสแตนลีย์เลยนะครับไฟท้ายของแท้เดิมแน่นอนนะครับสแตนลีย์เนี่ย อ่ะข้างนี้นะฮะ ข้างนี้สแตนลีย์เช่นกัน นะสแตนลีย์เหมือนกัน อ่ะมาเปิดท้ายตรงนี้ดูนะครับด้านด้านล่างตรงนี้ อ่ะล้ออะไหล่มีมาให้แล้วนะครับ ล้ออะไหล่มีมาให้เรียบร้อยซีลทางมะพร้าวตรงนี้ สีแบบสีครีมไข่ไก่นี้นะบ่งบอกให้รู้ว่าเนี่ยคือของเดิมโรงงานนะครับ ร่องรอยเนี่ยในการที่โรงงานเขาใช้หุ่นยนต์ในการปาดซีลตรงนี้นะ ซีลยางทางมะพร้าวเนี่ย นะมันจะไม่เหมือนกับน้ำหนักมือคนปาด นะถ้าเป็นการทำสีที่อู่มือคนปาดเนี่ย มันจะเนียนกริบแบบ มันดูออกนะมันดูออกคือเอาไปเทียบกับรถคันอื่นรถป้ายแดงคันอื่นก็ได้ ใช้หุ่นยนต์ปาดกับใช้คนปาดเนี่ยมันแตกต่างกัน ตรงนี้อีกนะอยู่ตรงนี้ให้ดูอีกเนี่ยซีลทางมะพร้าวเนี่ย ของแท้ของเดิมโรงงานต้องปาดสภาพแบบนี้นะ ถ้าปาดเนียนกว่านี้นะฮะดูเป็นระเบียบเกินไปเนี่ยไม่ใช่นะอันนี้หุ่นยนต์ปาดนะโรงงานใช้หุ่นยนต์ปาดมันก็จะออกมาเป็นสภาพแบบนี้ นี่เลยเห็นไหม แล้วตัวเนื้อเนี่ยมันต่างกันนะฮะ อ่ามันจะไม่นิ่มไม่แข็งเกินไปนะไอซีลทางมะพร้าวตรงเนี้ยอ่าเวลามาดูรถจริงนะลองเอาเล็บจิกๆดูนะ ถ้าเป็นอู่สีทำเนี่ยมันจะอีกเกรดหนึ่งนะฮะมันจะไม่ไม่เหมือนแต่มันใกล้เคียงกันอาจจะดูยาก ของโรงงานเนี่ยคือมันจะไม่นิ่มไม่แข็งเกินไปนะแล้วเม็ดองเม็ดอาร์กลมๆเนี่ยเห็นไหม อยู่ครบนะฮะมั่นใจเลยนะฮะอันนี้ท้ายเดิมไม่เคยโดนชนแน่นอนนะฮะ แต่อาจจะมีการทำสีกันชนท้ายนะ อ่าเซ็นเซอร์ถอยหลังตรงนี้นะฮะมีมาให้สองจุดนะยังดังอยู่ยังดังติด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 อยู่นะครับยังไม่เสียเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าพร้อมกับจะเปิด ฝากระโปรงหน้าเพื่อดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ฮะด้านหน้าของ Vios โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดฝากระโปรงกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะเป็นรหัส สอง เอ็น อาร์ เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะพัฒนามาจากตัว หนึ่ง เอ็น แซด หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าตัวนี้จะให้การประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งที่ดีนะครับกว่า Vios โฉมกันก่อน อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยดีกว่าแน่นอน สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร สามารถทำได้นะสำหรับเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะฮะอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะนี่คือหม้อลมเบรก สภาพสวย ท่อยางต่างๆสภาพยังใหม่อยู่นะตัวท่อยางยังนิ่มๆอยู่ไม่แข็ง นะ สภาพไม่แข็ง นะกรองอากาศสภาพดีๆนะที่สำคัญท่อหม้อน้ำตรงนี้นะท่อยางหม้อน้ำสภาพดีอยู่นะยังนิ่มๆอยู่ ยังไม่แข็งใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆไดชาร์จสภาพดีไดสตาร์ทสายพานนะสภาพยังสวยๆอยู่นะฮะ ใช้งานกันต่อได้อีกยาวเลยคันนี้นะครับ สำหรับเครื่อง สอง เอ็น อาร์ เนาะทนอยู่แล้วใช้ไปเถอะครับ ไม่มีวันพัง ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกหมื่นกิโลแค่นี้ก็พอ นะฮะเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะ อ่าเกียร์นี่อาจจะถ่ายน้ำมันเกียร์สัก สี่หมื่นโล ห้าหมื่นโลถ่ายครั้งหนึ่งก็ใช้ไปเลยครับ ทั้งชีวิตไม่มีพังนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ อ่ะ ที่ให้ดูนี่คือเม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คสภาพสวยๆแบบนี้ นะยืนยันได้เลยว่าแก้มด้านนี้ไม่เคยโดนชนอย่างแน่นอน รวมถึงคันหน้าตรงนี้ คันหน้าดูน็อตไม่เคยถอดนะ น็อตนี่ไม่เคยโดนกุญแจขันเลย สภาพสวยๆ ตัวนี้ก็เช่นกันไม่เคยถอด ไม่เคยขันกุญแจนะ สภาพสวยแบบนี้นะครับ เดิมโรงงานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับน็อตไม่เคยถอด ตัวน็อตเนี่ยสภาพสวยแบบนี้ไม่เคยโดนกุญแจขันมาก่อนนะ แผ่นรองกันความร้อนตรงนี้ สภาพยังสวยๆไม่ยุ่ย สภาพสวยๆไม่ยุ่ยนะครับ สภาพดีเลย นะ น็อตฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะ น็อตฝั่งนี้เหมือนกันไม่ ไม่มีรอยขันกุญแจเลย ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน ซีลกาวเดิม อ่ะซีซีลกาวตรงนี้นะ ซีลกาวตรงนี้เดิมแท้ทั้งฝาเลยนะครับ ทั้งแผ่นนี้เลย ของแท้แน่นอนนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมโรงงานคานหน้าเดิมโรงงานเดิมสนิทน็อตไม่เคยถอด อ่ะคันนี้สภาพภายนอกภายในนะฮะตัวถังบอดี้เครื่องยนต์ เอาไปใช้ได้อย่างสบายใจหายห่วงนะครับ เป็นรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยทำมาแน่นอนนะฮะไม่ดัดแปลงอะไรทั้งนั้น สภาพเดิม นะฮะมีกันชนท้ายเท่านั้นเองนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะทำสีแล้ว อ่ะที่เหลือสภาพเดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจคันนี้นะฮะผ่อนนี่จะอยู่ประมาณ หกพัน หกพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ผมตีคร่าวๆประมาณนี้ หกพันห้าร้อย หรืออาจจะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่สักประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ถ้าฟรีดาวน์เลยไม่ใช้เงินดาวน์นะ ลูกค้าเครดิตดีสัก เจ็ดพัน แต่ถ้ามีเงินออกรถนิดหน่อย สองหมื่น สามหมื่น ก็น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Toyota Vios นะฮะตัว หนึ่งจุดห้า มิตรคันนี้ ปี สองพันยี่สิบ นะ เป็นรถที่ใช้ดีนะ เลขไมล์นี่แท้เดิมไม่กลับไม่กอแน่นอนนะ ไม่ทราบว่าให้ดูหรือยังเลขไมล์เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะเลขไมล์นะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะฮะเลขไมล์ เยอะหรือเปล่าสำหรับผมบอกว่าไม่เยอะนะ ผมบอกได้เลยว่าเลขไมล์แสนเจ็ดหมื่นแปดพันกิโลไม่ได้เยอะหรอก การที่เราไปเจอรถที่ไมล์น้อยๆอ่ะมันเป็น ความคุณค่าทางจิตใจเฉยๆนะฮะแต่สภาพรถเนี่ยไมล์แสนโลกับไมล์หลักหมื่นโลเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ เครื่องยนต์มันไม่ได้ช้ำลงไปนะฮะกับการวิ่งมาแสนโลเนี่ย นะครับ อ่ะสนใจคันนี้ย้ำราคากันอีกครั้งนะฮะสามแสน สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ ถ้าฟรีดาวน์เลยไม่ใช้เงินดาวน์นะ จะผ่อนอยู่สักประมาณ เจ็ดพัน ประมาณสัก เจ็ดพัน บาทต่อเดือน ก็ คันนี้เป็นรถที่เน้นใช้งานนะครับ ซื้อเพื่อใช้งานเน้นความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ Vios ตัวนี้ใช้ได้เลยนะฮะจัดได้เลยนะครับ ซื้อไปไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนนะครับ ใช้คุ้มกับเงิน สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายอย่างแน่นอนนะครับ สนใจคันนี้นะฮะ เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ย้ำกันอีกที ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด หก จะโทรหรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก็ได้นะครับอ่ะสนใจคันนี้ก็เบอร์โทรติดต่อมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะติดตามชมช่องลีฟรถเก๋งมือสองนะฮะจะมีรถเข้ามาใหม่อัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ กดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะจบคลิปไปพร้อมกับ Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ผมสวัสดีครับ